ขยับไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์คุณผู้ชมครับเหตุแผ่นดินไหวที่ประเทศเมียนมานะครับเมื่อเวลา 23:03 น.เมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะครับกองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวกรมอุตุนิยมวิทยารายงานนะครับเกิดเหตุแผ่นดินไหวบนบกขนาด 5.1 ครับลึกลงไปเนี่ย2 กิโลเมตรบริเวณประเทศเมียนมาทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายประมาณ 82 กิโลเมตรนะครับเบื้องต้นได้รับรายงานรู้สึกถึงความสั่นไหวที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายที่อำเภอแม่จันอำเภอเวียงเชียงรุ้งและอำเภอแม่ลาวของจังหวัดเชียงรายรวมไปถึงในพื้นที่อำเภอแม่อายของจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะครับ แล้วนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับตอน 5 ทุ่มเนี่ยนะครับหลังจากนั้นเรื่อยมาก็ยังมี after shock เกิดขึ้นตามมาต่อเนื่องเกือบตลอดทั้งคืน
ค่ะ
ทางด้านกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็สั่งการครับให้ปภ.จังหวัดเชียงรายและปภ.จังหวัดเชียงใหม่ให้เฝ้าติดตามสถานการณ์และตรวจสอบผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยนะครับ